โอเคค่ะทบทวน เรื่องเดิม อะไรชิตาไม่ต้องเกรงลูก ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงนะคะทบทวนเรื่องที่แล้วที่เราเรียนไปเกี่ยวกับ frequency of time นะคะลืมหรือยังคะ
ยัง
Do you forget? Forget already? มาทบทวนกันดีกว่า One time one time นะคะ เขียนเป็นภาษาเขียนอีกความหมายคือคำว่าอะไรหนึ่งครั้งเนี่ยคือคำว่าอะไรนะลูก One เก่งมาก เขียนว่าไงเนี่ยสะกดลูก
O N E
โอเค O N E one สองสองครั้งละ two times
Twice
อะไร Twice สะกดยังไง
T U I C
T
U
W I C E twice ถูกต้อง มีแค่หนึ่งครั้งกับสองครั้งใช่ไหมคะ ที่มันเขียนไม่เหมือนคนอื่นเขา
ค่ะ
Once กับ twice ต่อไปสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเป็นต้นไปทำอย่างไรคะ
Four
อะไรคะถ้าสามครั้งอะ three times
Three
เขียนได้ว่ายังไงลูก
T H R E
อ๋อให้ใส่จำนวนจำนวนครั้งตามด้วยอะไรคะ ใส่ตัวเลขเนาะคือคำว่า three
ตามด้วย
ตามด้วยคำว่าอะไรลูกคำว่า time time ต้องเติมอะไรด้วย time เติมอะไร
R
เติมเติมเติม s ลูกเติม a ไม่ได้ลูกต้องเติม s นะลูกนะ เติม s นะคะ four times สี่ครั้ง เขียนเป็นตัวเลข
F O
F O U R อ่าแล้วก็ตามด้วยคำว่า time เติม S อย่างเงี้ยเราจะบอกว่าหนึ่งครั้งต่อวันสองครั้งต่อวันเขียนได้ว่ายังไงคำว่าต่อวันคือคำว่าอะไรนะคะคำว่า a day ถูกต้องอ้าวคำว่าคำว่า a day ถูกต้องค่ะ แล้วคำว่า a day เนี่ยไอ้จำนวนที่เป็นวันเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง
A week.
A week A month A year ถูกต้องอุ๊ยเก่งจังเลยภูมิใจ ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืมภูมิใจมากดีใจนะคะหนึ่งครั้งต่อวัน เขียนได้ว่ายังไง
One a day one time a day one one
One
อะไรคะ
One a day
อ่ะเดี๋ยวครูเขียนหน่วยก่อน one time อ่า one time ตัวหน่วยคือ one day อ่ะเขียนได้ว่ายังไง one
A day
once a day ถูกต้องค่ะ once a day ถูกต้อง
ครูคะลืมใส่ตัว T ค่ะเป็นตัว L
เอาครูลืมขีด
จะเป็น
Thank you
เป็นเรา
แสดงว่าพวกเรา pay attention ถูกมากเลยขอบคุณมากนะคะ อะไรคะ เพื่อคลิปค่ะเพื่อคลิป อย่าพูดความจริง เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว เอาต่อสองครั้ง
Two a day.
สองครั้งอะไรคะสองครั้ง
Two a day. Twice a day.
No two a day อะไรลูกสองครั้งต่อวันสองครั้งต่อวัน
Twice a day.
Twice a day. เอ้าสองครั้งต่อเดือน
Twice a month.
Twice a month. สองครั้งต่อปี
Twice a year.
สี่ครั้งต่อปี
Four a year.
อะไรนะอะไรนะ
Four times a year.
Four time อย่าลืมอะไร
S.
ออกเสียงใหม่
Eight times a year.
Four times a year. นี่ทวนให้แล้ว แล้วถ้าทำทุกวันล่ะ แล้วถ้าทำทุกวันล่ะ
Every day.
Every day ถูกต้อง every day นะคะ every day ทุกวัน Every day ต้องเขียนแยกอ่ะดูก่อนลูก every day ต้องเขียนแยกนะคะ Every กับ day ต้องเขียนแยกมันถึงมันถึงจะบอกว่าทำทุกๆวันนะคะ ถ้าเขียน every ติดกันความหมายมันจะเปลี่ยนเป็นแปลว่า สิ่งเนี้ยทำเป็นประจำอย่างเช่นแต่งหน้าสไตล์เนี้ยทุกวันเขาจะใช้คำว่า everyday look เขียนต่างกันนะ ถ้าเขียนติดกันอ่าเขียนติดกันแบบนี้ มันจะแปลว่าสิ่งนั้นเราแต่งเป็นประจำทำเป็นประจำปกติคือ อย่างคุณแต่งหน้าแบบนี้ทุกวันก็ใช้คำว่า everyday look แต่ถ้าจะบอกว่าทำทุกทุกวัน ต้องเขียนคำว่า every กับ day แยกกัน โอเคไหมคะ เขียนแยกกัน เขียนแยกหรือยังคะต้องเขียนแยกนะคะ Every year ถูกต้องนะคะ เขียนแยกนะคะ โอเค Now we will check about your homework that you did finish already. Very good. ทำหรือยังทำแล้วทำทุกคนนะคะ
ทำหรือยังนี่ทำหรือยัง
ทำหรือยังเอ้ยเก่งมาก
โอ้อันนี้
ทำแล้วทำแล้ว
โอ้อันนี้ทำไมทำไมมันว่างเปล่า
ทำแล้ว
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
ทำแล้วทั้งสองโอเคนะคะ
อ๋ออันนี้คือจังบ่ทันได้ท
ทำยังตอนนี้ทำยัง
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อคนละหนาครับ
ทำแล้วทำอีก
ทำไปทำไม
ทำต่อไปสิจะทำไปทำไมทำต่อไปเออทำแล้วทำอีกทำต่อไป Okay, now we will check up about your homework.
ใบ อะไรแทนยังเฮียครับ
ใบปลิว
เออใบอะไร
Speak English, not speak Lao with me. Speak English. อียังเฮียไม่รู้ใช่ คุณครูมองอะไร
อะไรหล่น
อ่าพูดใหม่ คุณครูครับ ไม่ทราบว่าอะไรหล่นลงพื้นครับพูดใหม่
ไอ
เช่นหน้าที่สิบนะลูกนะ
เอ
ข้อที่หนึ่งไม่ต้องต้องต้องพาตรวจไหมเนี่ย ง่ายมากเลยเนี่ย ข้อที่หนึ่งเรียกคำว่าอะไร
คาเมรา
Camera Camera แปลว่า What does mean camera?
กล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูป Number two.
เครื่องดนตรี
Instrument แปลว่า
เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี Number three.
ไทย
Kite. What does mean kite?
ว้าว
ว้าว ไม่ว้าวลูกว้าว
ว้าว
ว้าวนะคะ
ว้าว
Number four.
คีย์บอร์ด
Keyboard. Number five. Drum. และ number six.
บอร์ด
Board game. โอเค ต่อไป อ่าน Scrabble number two นะคะ ข้อที่สองแต่งประโยคได้ว่ายังไงคะ
How often do you play computer game?
Yes. How often do you play computer games? แปลเป็นไทยได้ว่ายังไง
คุณเล่นเกมคุณเล่นเกม
แปลเป็นไทยได้ว่ายังไงคะ คุณเล่นเกมบ่อยแค่ไหน แสดงว่าประโยคที่ถามว่าคุณทำอะไรบ่อยแค่ไหน ถามขึ้นประโยคด้วยคำว่า
How
How often do you โอเค แล้วตามด้วยกิจกรรมที่เราอยากจะรู้ว่าเพื่อนทำอะไรเก่งมาก Number two ค่ะ เรียงประโยคใหม่ได้ว่าอะไร
I play this game every day.
I play this game
Every
every day โอเค เก่งมากคำว่า every สามารถเขียนต้นประโยคได้ไหมคะคำว่า every day สามารถเขียนต้นประโยคได้ไหมคะ
ได้
ได้หรือไม่ได้
ได้
เขียนได้ แต่ต้องทำยังไงก่อน ต้องเติมคอมมาเก่งมาก
Every day
เรียนสำนักเดียวกันไหมเนี่ยคนคนบอกว่าเติมได้คนละสำนัก
เราคนละสำนักค่ะ ครูเดียวกันแต่คนละสำนัก
เออครูเดียวกันคนละสำนัก เราสามารถเอาความถี่ไปวางไว้หน้าประโยคได้ แต่ต้องใส่อะไรนะคะ
มา
คอมมาโอเค ข้อที่สามค่ะ number three แต่งประโยคได้ว่า
Do you eat pizza every day?
Do you eat pizza every day? Good. Okay. Number four.
No, I eat one
No, I eat it once a week. Okay. Number five.
How you play the
How often do you play the drums? ถูกต้องค่ะ It's correct. เก่งมาก
เดือดัง
อ่ะ ต่อไปข้อที่สามลูกคำที่หายไปเติมให้คุณครูหน่อยค่ะ
Children play once a week.
แซงเวยแซงเวย likes to learn languages. He
ติว
he อะไรลูกเติมอะไรคะ Study ทำยังไงกับคำว่า study
เปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม
เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม
S
es ทำไมถึงต้องเปลี่ยนคะเพราะอะไร ประธานเป็น
เอกพจน์
ประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยานะคะต้องเติม s หรือ es ในกรณีนี้คำว่า study มันลงท้ายด้วย y นะคะแล้วต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ
อืม
เรียนอะไรล่ะ
ใช่ไหม
ลืมหลักของครูหรือยังการแต่งประโยคที่ถูกต้อง อย่าลืมหลักอะไรลูก S อะไรคะ S
บวก
V
O
yes S V O หลักนี้จำไว้เลย S V O คืออะไร ประธานตามด้วย verb ตามด้วยกรรม object ลูกประธานตามด้วยกริยาตามด้วยกรรม ถ้านักเรียนวางประโยค S V O ได้ นักเรียนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลย เรียงคำได้เลย ทดสอบไหม ทดสอบไหม
คือยากจังเลย
เอาทดสอบได้ อย่างตอบครูมาสิ ถ้าครูพูดเป็นภาษาไทย เราลองพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ครูมา โดยใช้หลัก S V O ฉันกินข้าว พูดได้ว่าไง ฉันกินข้าว
I eat rice.
ไอ อี
I eat rice ถูกต้องไหม
ไล
I eat rice เรายังไม่ต้องเอา article เรายังไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ก็ได้ ขอแค่เราวางประโยคให้ถูกต้อง S V O นักเรียนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ได้เลยลูก ครูบอกพวกเราเสมอว่า ไม่ต้องกังวล grammar ไม่ต้องกังวล grammar พูดไปเลยค่ะ ขอแค่ให้พูดออกไป ชาวต่างชาติเขาไม่ได้เน้นหนัก grammar ขนาดนั้นนะคะ เขาแค่ต้องการสื่อสารเข้าใจนะคะเขาพยายามที่จะฟังเรา อ่า ฉันกินข้าว I eat rice ฉันดื่มน้ำ
ฉัน
ฉันดื่มน้ำ
I drink one
I drink water อ่ะ แล้วถ้า advance ขึ้นมาหน่อยให้มันถูกประโยค
I
I drink some water ทำไมถึงใช้ some ทำไมถึงใช้ some น้ำนับได้ไหม
นับได้
ไม่ได้ หน่วยนับ มันเลยต้องใช้อะไรคะ ใช้ some อ่า ดังนี้เป็นต้นนะคะ
อันนี้กูยังไม่
ฉันเรียนภาษาอังกฤษ ฉันเรียนภาษาอังกฤษพูดได้ว่าไง ฉันเรียนภาษาอังกฤษนี่
I study
I study English. Very good. ถูกต้อง เห็นไหม